เล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด หรือว่า iPad CPU A สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ Apple เปิดตัวอย่างเป็นทางการสับแท็บเล็ตตระกูล Gen Series กับราคาที่พีซื้อมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ทัชดีมากครับ กับหน้าจอให้มา สิบ นิ้ว กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงตระกูล เอ สิบหก ตัวนี้สำหรับพีถือว่าสบายหายห่วงนะครับผมจัดการความร้อนดีมากแบตครับ ถ้าเราเปิดประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาทีในการปรับสูงสุด แล้วก็สามารถปรับเป็นมุมมองไกลผมได้เช่นกันผมตัวนี้ครับ ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอมาก ซึ่งตัวนี้พีปรับทุกอย่างผมตั้งค่าเป็นไกลมาก เอฟเฟกต์ทุกอย่างพีปรับเป็นสูงสุดหมดผมตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถ support กราฟิกสูงสุดให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ เห็นว่า เห็นไหมว่าพื้นน้ำผมสามารถติดตามเรากราฟิกถือว่าให้มาดีมาก ดู อันนี้ผมกราฟิกโคตรสุดนะครับผม ซึ่งพีชอบในการใช้งานตัวนี้มาก เป็นแบบแท็บเล็ตที่จัดเต็มแบบคุณภาพจริงๆนะครับผมตัวนี้ นี่สีสันดีมากครับผมบอกเลยครับ ถือว่าสบายหายห่วงมากนะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้พีลงแรงนะครับ เวลาตีบวกนี้บอกเลยว่า หกสิบ เฟรมนี่สบายหายห่วงนะครับ
เอาไปกิน ทายสิว่าใครกำลังมา
นะครับผม พีอะไรเมื่อกี้ก็ขออภัยนะครับผมแต่บอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงมากในการในการกดนะครับ สำหรับใครหาแท็บเล็ตที่สเปคจัดเต็ม ตัวนี้ผมลำโพงให้เป็นลำโพงสตูดิโอคู่แนวนอนนะครับ พี่ชอบสีสันของหน้าจอมากอะ สีสันดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เห็นไหมนะครับทัดดีมาก บอกเลยว่าทัดดีจริงครับ พี่ชอบในการทัดมากเลยอะ รู้สึกว่าทัดดีจริงตัวนี้ ดูทัดโคตรดีครับผม
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน ปิดจ็อบสอง
You have defeated an enemy.
หืมทัชอย่างแจ่มบอกเลย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
มือละสิ
คือแบบปิงแบบแทบจะไม่ลดผมตัวนี้นะครับ ปิงอ่ะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับผมแต่ก็ตัว frame rate นะครับแทบจะไม่ลดนะครับผม ตัวนี้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าสบายหายห่วงมากผมตัวนี้นะครับ อันนี้พีผมจะตีตัว มังกรนะครับ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
โห frame rate ดี มาก
Enemy has been
ทัชโคตรดีอ่ะบอกเลย
double kill.
กราฟิกโคตรสุดนะครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสุดจริงครับ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
น้ำหนักตัวเครื่องพอดีมากครับผม
ทายสิว่าใครกำลังมา
ดูผมตี Dark Slayer นะครับ ดูกราฟิกครับ โคตรสุด พี่ชอบกราฟิกมากครับผมอย่างสวยอ่ะ กราฟิกโคตรสวยครับผมบอกเลยว่ากราฟิกสวยงามมาก
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ครับผม เรามาบวกนะครับผมบวกมาบวกมาบวก
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ มึนละสิ
You have defeated an enemy. Dominating.
อืม ทัดดีมากบอกเลย
Your team has destroyed a tower. An Enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
ทายสิว่าใครกำลังมา
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คือเป็นแท็บเล่นเกม ROV โคตรดีครับผมในการปรับสูงสุดตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับพีนะสบายหายห่วงมากผมในการจัดการความร้อน ตัวนี้ก็ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีพอสมควรมากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือส่วนในการตั้งค่านะผม ซึ่งพีทำการตั้งค่าภาพ เอช ดี นะครับผมตัวนี้เป็นคำว่าสูงมากนะครับผมการแสดงผล P ตั้งค่าเป็นสูงมากนะครับ Particle ตั้งค่าเป็นสูงมากนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตั้งค่าสนามรบปรับเป็นมุมมองนี่ครับผมนี่ครับผมใกล้นะครับผมแล้วก็ไกลนะครับผมแล้วก็ไกลมากนะครับผมตัวนี้ P ตั้งค่าเป็น frame rate สูงสุดคือ หกสิบ เฟรมตัวนี้ทุกอย่าง P ปรับหมดผมตัวหมอบ Soft Light P ก็เปิดนะครับผมตัวนี้ก็เอฟเฟกต์หมอบ P ก็เปิดทุกอย่าง P ทำการปรับสูงสุดตัวนี้ P ผมใช้งานตัวนี้มา หนึ่ง เดือนสำหรับเกม ROV บอกเลยว่าสบายหายห่วงตัว frame rate จัดการดีมาก แล้วก็ในการกดครับตัวนี้คือ the best จริงครับเรียกเลยว่าเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดสำหรับตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด ยืนยันเลยว่าสบายหายห่วงตัวนี้นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ